สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลแอดไนก็เก็บของนะคะเนาะเตรียมตัวกลับตายนั่นนะไว้แบบนั้นเลยเหรอ
มาที่นี่แล้วครับไป อ่า ลำหน้ากันเนาะ ลำหน้า แห้งเพียงเพียงเนาะ
ไอเหล็กที่เราทากันนะไว้แบบนั้นเหรอ
มันมันที่แห้งเก่าเนี่ย
อันนี้เอาไว้ไหน
โอ้มันบุมี
ไป
ตา
งานหา
ไว้โน่นเลยให้ขนไว้โน่นเลย
โอ
อะไรอันนี้เราเอาไปไม่ไหวมันหนัก
้ บอ มันเกิดใหม่เนาะ โอ้
ตาเอาเอากระเป๋ามา
โอ้อาชีพเปิดเผยชีวิตเปิดอาชีพ
ทำไมมันอนาถาน่าสงสารจังเลยช่วยนายเก็บของก่อนนะคะนะ
รับจ้างอย่างเดียวรับจ้างแล้วก็หาของขายอย่างเดียวอย่างเดียวครับ มีหยุด โอ้ อ๋อ พอเฮ็ดน้ำพอได้เข้าเงินเนาะ อืมครับผม โอ้ ลุ่มเป็นลุ่มกันเป็นลุ่มกัน เออ อืมไปซอยกันเนาะซอยกัน
ตาเอาอันนี้กลับนะ
อืม
อืม โอ้ข้างในนนขนเอาด้วย
อาชีพที่เป็นของแม่คือ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหาย
ของขาย จ้าง
เอาไป
จ้างทุกอย่าง
เพราะว่าเขาซื้อให้แล้วเราก็ต้องรักษาให้ดี ผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนซื้อให้เพื่อเอาไว้ใช้งาน
นี่แหละน้อย
ไม่ใช่ทิ้งขว้าง
โอ้สร้างอะไรที่ว่า
ต้องรู้จักคุณค่าด้วย
มีอะไรมีก็ งานหยุดตอนนี้มีงานจะเป็นบุญบ้านมีถึงจะหยุด อืม
เอากลับนะคะไปไว้ที่บ้านเอาไว้ชมของ
ได้วันนี้ได้บาทวันนี้
นี่น่าจะไม่ได้ใช้แล้วเนาะไม้ระแนง
อืม
แน่ วัน
เชื่อมเป็นอะไร
แน่ อ่าเรื่องจะมองเนาะ โอ้
ตาอันนี้ต้องเอาอะไรรัดไหม
อืมขึ้น
เดี๋ยวไปเอารัดเอง
เพราะว่าเวลานี่แล้วลมมันตีนะ
ขึ้นขึ้นเพราะว่า ที่ทำงานขาขึ้น อ่าครับผม
ตาอันนี้เหรอ ตาอะไรเหรอในกล่องเนี่ย
สองร้อยสองร้อยนี่สองร้อย
ยังยังไม่มีอะไรเนี่ยเอาตัวเชื่อมไป
สองร้อย เจเนาะ มีเจก็จะว่านั่นแหละ
อ๋อตัวเชือกอะไรพี่น้อง
ช่วงงานเนาะ
โอ้ยไว้นี่นะคะ
โอ้ นี่ครับชีวิตเปิดเผยชีวิต อาชีพของแม่สตอนนะครับครับ ก็รับจ้างช่วงนี้ช่วงนี้มันไม่มีฝนไม่มีงานก็ รับจ้างก่อสร้างไปนะครับผม อพอถึงหน้าฝนมาก็ไปขึ้นนะครับไปดำนาถอนกล้าถอนหญ้าไปนะครับ โอ้พอถึง
เอาของที่ ไม่ได้ใช้งานกลับมาด้วยครับ
อ๋อ
นี่เอาเตียงนี้กลับนะคะเนาะ
คือคือจ้างเนาะ จ้างคือจ้าง
ก็ช่วยแอดนายเก็บของก่อน
ก็มีงานงานนี้
อะไรที่ไม่ได้ใช้ ตาเธอไปเก็บไว้นู่นเดี๋ยวเราเอานี่ขึ้นเอง
ใช่
มันจะขึ้นตรงไหนจะรู้เหรอ
อยาก
ทำไมจะไม่รู้
โอเคครับ ใช่
ตา
นี่
ไม่ใช่อันอันตาอันนี้นะแล้วเธอจะ
มาวางไว้ตรงนี้
นะเก็บของเก็บบ้านตรงนี้เหรอ
เอาอะไรมัด เออมันตกนะ
เออ
จะตกได้ยังไงล่ะฮะ ไม่ตกหรอก
ไม่เล่นสตอยครับ
มันจะไม่ตกได้ยังไงเธอทำแบบนั้นอ่ะ โอ้แบตก็ไม่ดีตาอันนี้แม่กลับเหรอ
นะ
ตาแม่กลับเหรออันนี้นะ
นี่เหรอ
อืม เอากลับเลย
ไม่รู้ เผื่อมีจะอะไรใช้อีกหรือเปล่าน่าจะ
เก็บของ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เก็บเหรอ
ไม่มี เก็บ
อันนี้ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมาเก็บงานสไลด์ตรงนี้นะครับผมเพราะว่ารอ แห้งก่อนวันนี้เด็กก็ทาสีเรียบร้อย โอ้เด็กโอ้ย ยอดเลย
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด ทัวร์ลง
โอ้อันนี้เป็นลายโอ้ลาย
ทัวร์ลงเดี๋ยวทัวร์ลงช่วยไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะ
อะไรครับแล้ว เอาลงเรื่อยเลยพูดอย่างนี้ลงให้มันลงไปเถอะ
พูดอย่าพูด
ให้มันลงอะไรพังอะไรบาร์โชว์เนี่ย
อย่าพูดอย่าพูด เดี๋ยวรับไม่ได้นะเวลาทัวร์ลง
เฮ้ยรับได้เลยแหละ บาร์โชว์รับได้เสมอ นี่ครับผม เอฟ ซี นี่ ว่าไปเลย โอเคนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บงานด้วยนะ
เออ
อ่านะครับผม
ตรงนี้อ๋อต้องต้องใช้ตรงนี้ก่อนเนาะ
เออไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเนาะ
โอเคครับพร้อมพร้อม หนาว เออ น้ำกายเลยนะ ทุกอย่าง ทุกอย่าง ไม่หนาวสบายไป
ตานั่นนะเก็บไว้ก่อนเหรอ ก็
ก็ตอนแรก
บรรทุกของนะคะ
ทำวานไว้
เตรียมคันรถนี่
ว่า ไม่ได้นะอย่างนี้
วันนี้ไอ้มีการเริ่มงานไวขึ้นมาวันนี้
เพราะว่ามันงานซับซ้อนนะงานซับซ้อน ตอนนี้เราต้องผ่าใส่ในส่วนของ
เนี่ย
ไอ้เอาไปโน่นเลย
ลูกปืนด้วย
ง่ายง่ายอยู่ง่ายอยู่แต่ว่ารอให้สีมันแห้งไง
ช่วยแอนไน
อ๋อคือที่ว่าไม่เสร็จวันนี้คือสี
เก็บของกัน
ใช่มันทาสีอยู่
ไม่แห้ง
ไป
ในส่วนของโครงทาสีไว้อยู่
แต่ว่า เราก่อมันขึ้นแล้วจบเลยไม่ยากหรอกเราทาเพียงนะ
มันช้าตรงสีเนาะ
ใช่ทาสี
สีไม่แห้งเราก็เลยไม่ได้นำมาประกอบ
ได้
เดี๋ยวคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะได้เห็นหน้าตาเนาะ
วันนี้จบจบ
เดี๋ยวจะพามาดูตอนที่ทาสีเลย
อืม
ตาไม่เผื่อไว้
แต่ว่าให้อัปเดตงานก่อน
ไอ้นี่ที่ใส่ข้าวเราเลยเหรอ
เรา ทำการผ่าใส่ ลูกปืนไปเรียบร้อยแล้ว เรามาดูตอนที่ทา ผ่าได้ไว้แล้วนะ
เนี่ยเอากลับเลยเนี่ย
สมมติบ้านกันที่นี่
ตา
เนี่ย สมมติบ้านที่นี่ตกไป อ๋อ
อันนี้มันใบมันหมดแล้วทิ้งเลย
ก็เก็บสีไว้หมดแล้ว
เด็กๆก็ไปเล่นเลย
สีไปหมดแล้ว งานที่ได้ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของ
เอาอันนี้ไป เดี๋ยวเราเดี๋ยวเธอจะเอารถไปนู่นไม่ใช่เหรอ
ด้านในนะ
อ่า
ด้าน
เพราะว่าต้องเอา พวกถ้วยข้าวกระมังคู่ถังขึ้นอีกนะ
ก็ปิดงานได้เลย
เอ้ยก็รู้เออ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 
สวยงามก็คือ
โอเคนะคะเนาะ คลิปนี้ก็ช่วยกันเก็บของ กลับบ้านแล้วก็เก็บของเอาไว้ตรงนู้นนะคะ
ตัวกี่มาสมมติ
โอเค อันนี้ก็ช่วยกินนะคะ
จะมีในส่วนของ
เขาคนนี้ไม่เคยกลัวทัวร์ลง
ด้านบนเนาะ
ไม่เคย
ด้านบน
เพราะว่าเขาทำ YouTube ต้องรับได้ทุกอย่าง
อืมใช่
ถ้ารับไม่ได้ก็เลิกทำ YouTube
ใช่
ยังไม่เสร็จ
พี่บ่าวเผยแล้ว
เพราะผม ผมคนดีพอ
เพราะว่าผมมึนพอ
ก็คาดว่าน่าจะได้เก็บในวันพรุ่งนี้
อืม ถ้าคุณไม่มึนพอคุณต้องเลิกทำ
แล้วก็
ไม่ไม่
YouTube
มีในส่วนของ
ทำเองไม่ได้
ด้านหลังที่ทำการแก้ไข
ผมด้านพอ
ตรงนี้
<laughs> พี่บ่าว
แก ตอนเดิมเป็นไม้ระแนงแบบนี้เนาะ
อืม
ช่วยทำอะไรช่วยกินโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เราเกรงว่าฝนจะสาด เวลาพัดเข้ามาตรงนี้มันจะสาดเข้าไป
คนละเมื่อยเด้
เลยทำการถอดออกแล้วก็เอาไม้ฝาดเชื้อรามาใส่แทน
เหลืออะไรเหรอตา นี่ ของเต็มคันรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอา ไอ้นี่เราอีกนะ ยังอยู่หลายอย่างอยู่เลย กระติบคงกระติบข้าว ตาเหล็กนะระวังมันพังเข้าไปในนั้นนะ
แล้วก็ เนี่ยด้านนอกนี้ก็สีจะเป็นแบบนี้นะประมาณนี้ เก็บเดี๋ยวเอา
โอ้ลืมดูเลยว่าตรงนี้อันไหนทาสีแล้วนี่
ครับดูในส่วนของโครงล้อเลื่อนแล้วก็ มีแผงด้านในที่เราทำ
ยังสวยงามนะคะ โอเค คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ